สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีไปถึง เอฟ ซี ทางไกลในต่างแดนด้วยจ้า โอ้ อะมา มาดูผลงานของหัวหน้าจร๊ยนะคะ จากเมื่อวานที่ตรงนี้แบบ เป็นไม้เต็มเลย แล้วนะตอนนี้ หัวหน้าจร๊ยเอ๋ย โอ้เฮียสา สวัสดีค่ะ โอ้โห ไป เฮียสาเป็นไรอ่ะ เฮียสาโดนกับดักหัวหน้าโจ๊กค่ะ โอ้โหหนูรองเท้าต้องถอดเลยทุกคนดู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 เจ๊เพิ่งให้ดูนะนั่นไงเห็นไหมรองเท้าเฮียสาน่ะ <laughs> สงสัยเดินลุยโอ้นี่ไงนี่เดินลุยจากตรงนี้ไปเนี่ยโอ้โนโอ้โห ถูกแล้วถูกเจ้าอ่าไขหลานแกล้งซะแล้วหัวหน้าอ่าเฮียสาเนาะ โอ้ย โอ้ เอาลึกขนาดนี้เลยเหรอ ปาด ลึกเหมือนกันนะเนี่ยเห็นไหม โหย เอาสุดแขนเลยอะทุกคนดูเถอะ นอน จวกลงไปให้สุดแขนเลย อุ้ย เขา โอ้ย มันเปื้อน มันเปื้อนนะดิ โอ้ย แล้วอย่าให้รับไปกินข้าวนะ ฮะ แกล้งคนไปรับไปกินข้าวนี่เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวเดี๋ยวมีอดข้าวแน่นอนเลย โอ้โห หัวหน้าจรอย เจ้ากดดันอะไรกับฉันหรือเปล่า อดข้าวแน่นอนอดข้าวแน่นอนเลยเจ้าฟันปีศาจเนี่ย เขาก็คงจะบอกว่าฮักดอกยังหยอกเล่นเนาะ <laughs> ธรรมดาแหละอยู่ที่บ้านน่ะเจ๊พึ่งอาจจะเป็นใหญ่แต่อยู่หน้างานหัวหน้าจอยเขาเป็นใหญ่เราก็อย่าเสียงดังไปเนาะเดี๋ยวเขาจะไม่พาทำงานเดี๋ยวอดงานมาทำพอดีเลย <laughs> โอเคโอเคอ่ะยอมยอมยอมมารอบนี้ยอมก็ได้จ้ะยอม <laughs> ยอมหัวหน้าจอยไปสักครั้งหนึ่งเนาะ เออเพราะว่าอะไรก็เพราะรักดอกจึงหยอกเล่นนะใช้คำนี้ได้นะคะทุกคนค่ะ ไม่ว่ากันเนาะ <laughs> แต่เจย อืม เพราะว่าอะไรเพราะเฮียสาก็โดนแกล้งไปแล้วแน่น <laughs> ยังไม่ใส่รองเท้าอีกอะ <laughs> เจ๊พึ่งมาเจ๊พึ่งก็ต้องโดนแกล้งมันเป็นธรรมเนียมไปแล้วใช่ไหม เอฟ ซี <laughs> มันเป็นธรรมเนียมเป็นธรรมเนียม อือหือ อาสระลูกนี้เจ้าของเขาเขาชอบ slope ซ้ายขวานะ เอฟ ซี ค่ะไม่ได้ slope ไม่ใช่แบบเขาได้ไม่ได้ไม่ได้เป็นพักหนึ่งแบบอ้อมสระนะฝั่งนี้ก็เป็นหนึ่งพัก แล้วฝั่งนู้น ฝั่งนู้นก็อีกหนึ่งพักแต่ฝั่งตรงข้ามเจ๊พึ่งนี้ไม่มีพักค่ะดึง slope ตรง โอ้ไอเดียนะ ไอเดียของเจ้าของที่เขาขอมาหัวหน้าจร๊ยจัดให้โอ้ยโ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 ยร่มร่มร่ม เดี๋ยวเรามาลงบันไดของหัวหน้าโจยก่อนทุกคนนี่ บันได ลงบันไดหัวหน้าโจยหน่อย ลงเป็นบันได ลงเป็นบันไดมาละ ลึกแค่ไหน โอ้ย อันนี้ก็เป็นบันไดอีกนะทุกคนเนี่ยตรงนี้ก็เป็นบันไดอีก ปาด ลงไปไม่ได้หรอกตรงนี้เดี๋ยวขึ้นมาคืนไม่ได้ เนาะ โอ้โห รอดค่ะรอดรอดรอดเรามีร่มเรารอดค่ะ อ่าฮะ เราต้องหลบไประยะ ระยะสัก สักห้าเมตรสิบเมตร หลบในระยะสิบเมตรสิบเมตรก็ไม่รอดเนาะ เอฟ ซี เนาะถ้าหัวนอนหัวหน้าจอยจะจะแกล้งนี่ ยี่สิบเมตรก็ไม่รอด ยอม ยอมใจเขาจริงๆค่ะทุกคนค่ะ อ่ะแล้วแต่จะทำเถอะไม่ว่าเขาดอกหน้างานเขาบางทีเขาก็เครียดเขาได้แกล้งหน่อยเขาก็ได้หายเครียดเนาะทุกคนเนาะเออเอา จวดไปจาดไปทำไปเอ้ย สายแกล้งเอ้ยสายแกล้ง ตัด จวกลึกขึ้นกันเลยนะพี่น้องเนาะ เออ วันนี้สงสัยถ้อยขี่โค่นเบิดมือแท้ๆบ่หอดเบิดมือดอกว่าค่ะอ่าถ้อยขี่โค่นบางนี้ออกแล้วก็แต่งแต่งมองที่หัวหน้าจอยไปยืน ให้มันเป็นขั้นขอบสระไป อ่าเป็นกำลังใจให้หัวหน้าจรอยไปเรื่อยๆเนาะ เอฟ ซี เนาะ เฮ้ยอุ๊ย ขี้ตมทั้งนั้น จากไม่ผู้ใดมาแกล้งในดอกเนาะหมู่บ้านข้าจะไปหาเห็ดเด้อค่ะพี่น้องค่ะเล่นบ่ได้อัน เมื่อทายตอนเขาแต่งขอบสระเห็ดสระเนาะ เอออะ คนนะคนนะ เอ้ย ฟันปีศาจก็เบิดแล้วเด้ พอท่านได้ไปแต่งฟันปีศาจอยู่พุ่นนะฟันปีศาจก็ทู่เบิดแล้ว อือ จากหมู่บ้านได้ปลากับบ่ดูเนาะพี่น้องค่ะบ่ได้เบิ่งบ่ได้เห็นเลยแต่ว่าน่ะจบหมู่บ้านได้ปลาตัวใหญ่เด้พี่น้องค่ะเอาใหญ่ก็รุ่นไปเนาะ เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะขึ้นไปทางไหนล่ะ ขึ้นไปทางไหนล่ะเนาะ เอาขยางขึ้นไปเฮาก็ขึ้นไปตัวเนาะพี่น้องเนาะเอา อึ๊บ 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 อึ๊บอึ๊บ มาแล้วมาแล้ว ล่างอยู่ใส่ล่ะยะสา เพื่อน อ่ะ จัดไปหัวหน้าจรอย เจะพึ่งกับ เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้เด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวเจะพึ่งสิหาหมองนั่งก่อน ฮ้อนแดดละ หนึ่งสองสามโอ้ย ว่า ได้ได้ได้เอาห้องเก็บก่อน มา เฮ็ดไป มีงานก็เท่ากับมีเงินเนาะ เอฟ ซี เนาะสู้ๆลุยๆกันไปค่ะบางวันก็เหนื่อยบ้างบางวันก็ท้อบ้างบางวันก็มีกำลังใจบ้างแต่ละวันเนาะใช้แต่ละวันให้มันคุ้มค่ามากที่สุดเท่าที่ เราได้ใช้เนาะทุกคนเนาะเป็นกำลังใจค่ะ ไปถึงทุกคนทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกคนได้พลังบวกจากเจ๊พึ่งไปแล้วก็มีความสุขกับการทำงานทุกๆสิ่งทุกๆอย่างขอให้เป็นไปตามที่ เอฟ ซี ตั้งใจมุ่งหวังไว้นะคะแล้วค่อยเจอกันคลิปหน้าส่วนคลิปนี้เจ๊พึ่งขอบ๊ายบายสวัสดีจ้า